สวัสดีจ้า เอาปลากับไก่ออกมาไว้สำหรับทำข้าวกล่องคืนนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำแกงส้ม แกงส้มหัวปลากับพุงหั่นไว้ หั่นแล้วก็แช่เย็นไว้ ก็จะเอามาแกงส้ม แกงส้มเอ่อกินเย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ทำแต่พวกผัดผักหรือไข่เจียวอะไรเงี้ย เรามาทำแกงส้มกันเลย ใส่เกลือแกง แล้วก็จะใส่กะปิลงไป เดี๋ยวจะละลายเครื่องแกงก่อนแล้วค่อยเปิดแก๊ส พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ปลาแล้วนะคะ หัวปลา หัวปลากับพุง เนื้อนิดหน่อย ปลามงนะคะ แล่ปลาตัวใหญ่ แล้วก็เอาส่วนเนื้อเขาเอาไว้ทำเมนูอื่น หัวกับพุงแล้วก็เอามาแกงส้ม ไม่มีผักนะคะ เนื้อปลาอย่างเดียว โอเค เราจะไม่คนก่อน โอ้เดือดแล้ว เดือดแล้ว แกงส้มเรา สีสันน่ากินมาก แกงส้มหัวปลา เดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่าขาดอะไรบ้าง ขาดเปรี้ยวเดี๋ยวเติมเปรี้ยวก่อน เอามะขามลงอีกนิดนึง ถ้ายังไม่เปรี้ยวค่อยบีบมะนาวลงไปนะคะ ลดไฟหน่อยไฟแรง กลิ่น สมกับเป็นแกงส้มเลย เดี๋ยวถ้าเข้าขาดเปรี้ยวก็ค่อยบีบน้ำมะนาวลง เมื่อกี้ก็ใส่เยอะแล้วนะ มะขามเปียก โอ้จาม จะจาม เผ็ดจนถึงต้อง เสร็จแล้วนะคะปิดแก๊ส ชิมรสแล้วได้โอเค เดี๋ยวจะยกหม้อตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ยกได้ไหมเนี่ย ร้อนมันร้อน หม้อหนักต้องยกตั้งไว้ข้างล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกงส้มเรา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า